ต่อไปเป็นอะไรฮะ เป็นกระโปรง เป็นกระโปรงฮะ เป็นลายถ้วยน้ำชา ดูใกล้ๆฮะ ลายนี้ครับผมปลายตรงตรงปลายเป็นระบายระบายนะฮะ เป็นกระโปรงเหมาะกับพวกอ่า สาวๆที่ อ่าสไตล์ไหนวะ ได้ทุกสไตล์ฮะ เหมาะกับการใส่ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างนี้ไปเป็นเพื่อนไปเป็นธีมกันอย่างนี้นะฮะ มากับมือหนึ่งฮะ ร้อยเจ็ดสิบบาทฮะกระโปรงเอาเสื้อไปด้วย งานป้ายนะฮะ เหมาะกับแบบพวก art art หน่อยอะไรอย่างเงี้ยใส่ใส่เออใส่กระโปรงตัวนี้ ใส่เสื้อยืดสีขาว แล้วก็ใส่หมวกอะไรสักนิดนึงนะ เหมาะกับการแบบไปเดินไปเดินเที่ยวไปนั่งโง่ๆอยู่ริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย เออเฟี้ยวๆไปเลยทีเดียวเชียว แม่ค้าอาจจะบ้านิดนึงฮะใส่เสื้อเฮียอะไรสองตัวสามตัว เอารอสักครู่นึง หาชุดไปงานแต่งธีมแบบไหนครับแบบมีธีมไหมมีธีมแบบไปงานไหมครับผม แบบในงานเขาแบบสีฟ้าสีม่วงหรือว่าแบบเออธีมอะไรแบบเนี้ยครับผม หาธีมอ่าหาชุดไปงานแต่งนะครับผม สักครู่หนึ่ง อยากได้ชุดไปงานแต่งสีฟ้าฟ้าอ่ามาสีฟ้าจัดมา มีตัวนี้กำลังสวยๆ อันนี้เป็นแบบฟ้าแบบฟ้าครามทะเลอะไรประมาณนี้ฮะ เอาฟ้าขนาดไหนฮะหยิบฟ้ามาฮะหยิบสีฟ้ามาฮะหยิบสีฟ้ามาฮะนี่ฮะชุดไปงานแต่งสีฟ้าไปเลยนะครับผมเป็นชุดรีไซเคิลนะครับโอเคไหมฮะชุดนี้สนใจไหมฮะสีฟ้านะครับงานธีมฟ้าเป็นชุดรีไซเคิลนะครับชุดนี้เปิดไปเลยที่ สามสิบบาทครับผม งานป้ายนะฮะงานป้ายตัวนี้ครับเป็นชุดรีไซเคิลสีฟ้าที่คุณอยากได้ใช่ไหมครับผมถ้าสนใจกดหนึ่งมาเลยสนใจกดหนึ่งมาเลย คุณทรายนะครับผมคุณทรายเป็นไงฮะชุดนี้งานป้ายด้วยนะครับเป็นชุดรีไซเคิลไหนคุณลองใส่ดิฮะพรีเซนเตอร์ลองใส่ชุดรีไซเคิลสีฟ้าเออ เป็นไงครับแล้วคุณก็เจาะรูตรงที่มันรูปแก้วนะครับผม แล้วก็แล้วก็เอาถูเอาหัวโผล่ขึ้นมานะครับ อ่าเป็นไงมีรูด้วยเป็นไง <laughs> ใช่ไหมฮะสีฟ้า ใช่แบบนี้ป่ะฮะคุณทรายใช่ป่ะฮะสีฟ้าชุดเป็นงานแต่ง โอเคไม่ใช่ครับผ่านแต่ชุดนี้เรามีซับในให้ด้วยนะครับ เป็นซับฟองน้ำกันชื้น <laughs> เอาไปเก็บ เอาหาสีฟ้าให้คุณทรายหน่อย